คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านมีเพจใช้กันใช่ไหมครับ เพจ Facebook นี่แหละครับ และผมถามครับ คุณตอบแชทกับลูกเพจยังไงหลายคนก็เลือกใช้คนใช่ไหมครับ ในการมานั่งตอบนะครับ ซึ่งก็ก่อเกิดปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นตอบไม่ทัน ตอบช้า ตอบไม่ครบ ตอบผิด หนักหน่อยนะครับ ก็คือผู้ตอบไม่อยู่ในอารมณ์อยากตอบ มีปัญหาชีวิตอยู่ แต่ต้องทำงานฝืนทนทนตอบ ตอบไปตอบมาก่อเกิดดราม่า โอ้โห ดังเห็นจากหน้าข่าวทั่วไป วันนี้ครับ OneChat.ai จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ทั้งหมดเลย OneChat.ai เป็นเทคโนโลยีการขายผ่านแชทครับ กล่าวคือมีการใช้แชทบอทคุณผู้ชมรู้จักนะ ก็คือระบบอัตโนมัติในการส่งข้อความ ดูแลการพูดคุยลูกค้าแทนเรา ดูแลด้วยปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับ นี่สามารถจะตอบได้หมดเลย ทั้งตอบคอมเมนต์ใต้โพสต์ หรือไปตอบ inbox หลังไมค์คุยกับลูกค้าได้ แต่ทั้งนี้นะครับ OneChat.ai ก็ไม่ใช่เป็นระบบอัตโนมัติที่จะตอบอะไรก็ได้มั่วๆซั่วๆนะครับ มันอยู่ที่การเซตของเรา และถ้าคุณอยากจะตอบเองบ้าง คุณก็สามารถเข้าไปตอบได้ตามปกติเลยครับ ทั้งหมดนี้มีมาก็เพื่อลดความผิดพลาดในการแชทกับลูกค้านะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อคุณใช้ OneChat.ai แล้ว เจ้าของเพจจะมีเวลาเหลือเฟือเลย ในการไปพัฒนาสินค้าและบริการใหม่ๆ ให้ออกมาตรงใจมากยิ่งขึ้นเอาเวลาไปทำเรื่องที่คุณควรทำดีกว่า ที่สำคัญนะครับ OneChat.ai ได้รับการรับรองให้เป็น Facebook Business Partner กล่าวคือการใช้เครื่องมือนี้ในเพจของคุณ จะไม่เป็นการละเมิดหรือผิดกฎข้อห้ามใดๆของ Facebook เลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องดีมากๆ เอาล่ะ เพื่อให้เห็นภาพกันมากขึ้น วันนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับ OneChat.ai ตามสไตล์แบไต๋คือละเอียดจริงๆครับ ลุย เพื่อการทดสอบที่เล่นใหญ่หน่อย ผมเปิดเพจใหม่เลย แบไต๋ AI นี่ ย้ำอีกที เพจนี้ทำเพื่อการทดสอบ OneChat.ai นะครับแต่ผมก็ชอบชื่อนะ แบไต๋ AI ทีมงานเขาคิดมาให้ ผมก็เลยชื่อนี้ดี อีกหน่อยถ้าทำไว้ใครเข้ามาไม่เจอตัวผมและเจอแต่ AI ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จะให้ดูก่อนว่าพอเราเปิดเพจไปแล้วนะครับ ก็จะมีโพสต์ใช่ไหมครับ ที่คุณสามารถจะใช้เครื่องมือ OneChat.ai นี้อยู่เบื้องหลังได้ผมให้ดูอันนี้ก่อน สวัสดี เรามีอะไรสนุกสนุกมาให้ทดลองเล่นกันนะลองพิมพ์เลขอะไรก็ได้ 1-7 สิเดี๋ยวเขาจะมีการสุ่มนะวิดีโอนะครับแบไต๋ ITQ อันนี้เป็นรายการเกมโชว์คอนเทนต์สุดฮิตเลยนะ เอาเป็นว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมพิมพ์ฮะผมใส่เลขอะไรดี เลข 7 แล้วกันพิมพ์ปุ๊บ 7 ไปละ คุณผู้ชมดูครับ เห็นไหมฮะ เริ่มมี Active แล้วที่หลังคอมเมนต์ผมนะครับผมย้อนไป refresh 1 ที ปึ้ง ปั๊บกลับมาใหม่ คำตอบมาไหมมาเลยนี่ครับ มีการสุ่มวิดีโอนะครับ ตอนใดตอนหนึ่งของแบไต๋ ITQ มาให้ผมดูจริง ๆ นี่บี้เดอะสกาตอบพรวดก็เข้าไปที่ลิงก์นะ
ทักสตีฟจ็อบส์ใช่ไหม Apple TV เนี่ยน่าจะใช่ครับนานแล้วต้องใช่แหละ
จะเป็น YouTube หรือเป็นเว็บอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ก็มีวิดีโอออกมานี่ นอกจากตอบไวแล้วนะครับ มันช่วยทำให้คุณตอบคำถามลูกเพจที่ชอบถามอะไรซ้ำกันอะสนใจครับ สนใจครับ ราคาเท่าไหร่คะ มีอะไรไซส์ไหนบ้าง เรื่องอะไรแบบนี้คุณให้ OneChat.ai ตอบเลย จะไปนั่งเอาคนตอบทำไม เมื่อพูดถึงเรื่องการขายแล้ว ขายของเลยดีกว่า เอา OneChat.ai มาทดสอบการตอบลูกค้าผ่าน Inbox ครับ นี่ เอาละเปิดตัวแล้ว เสื้อรุ่นแรกของแบไต๋ AI ดีไซน์เรียบง่าย อยากได้ Inbox เลยโอ้คุณผู้ชม ตรงนี้ระวังนะครับ ถ้าคุณโฆษณาบน Facebook แล้วไม่ใส่ราคาให้ทักแชทเนี่ยสคบเล่นงานนะครับ อันนี้เราทำถูกต้องนะ นี่เราใส่ไว้เลยนะ 100 บาท โอ้โห ราคาดีงี้ ผมอยากได้แล้ว ผมทักแชทเลยดีกว่า ส่งข้อความครับ เดี๋ยวผมจะขอสลับไปใช้แอป Facebook Messenger นะครับ หน้าจอใหญ่กว่านะ พิมพ์คุยเลยนี่นะครับ สนใจครับเอาคำง่ายๆก่อน นี่พิมพ์ปึ้งไป รอดูซิ chatbot.ai ตอบยังไง เสื้อแบไต๋ AI มีทั้งหมด 2 สี 100 บาท ช่วงนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรี โอ้โห ตัวละ100แถมส่งฟรีอีก สุดยอดสิ สีไหนบอกได้เลย สีดำครับ นี่สีดำครับ ลองดูสิ สีดำครับ มาแล้วฮะ สีทนได้ค่ะ คนละสี นี่มาแล้วครับ AI สีดำมีไซส์ ว้าว ชื่นชม chatbot.ai ใช้ภาษาไทยถูกต้องด้วยไซส์ซอโซการันนะครับ นี่เขาเขียนมาเลย ผมเอาไซส์ M แล้วกันนี่ ผมเป็นตัว อู้มีรูปด้วย อันนี้ดีมาก คุณผู้ชมดูสิ ส่ง confirm เป็นรูปมาเลยนะครับว่าสีดำไซส์ M นะหน้าตาแบบนี้ แล้วก็นี่ฮะ ปิดการขายเร็วมาก ส่งเลขบัญชีมาเลยนะครับ เป็นเลขสมมุตินะครับ แล้วก็มีเลขบัญชีที่บอกรายละเอียดราคานะครับ และดูสิ สไตล์อีคอมเมิร์ซไทยจริงๆ หากโอนเงินแล้วส่งสลิปมาเลยนะ เพราะลูกค้าชินแบบนี้ครับ อันนี้ต้องยอมรับว่าแม้ Facebook จะมีระบบ Facebook Pay นะครับ ผมเนี่ยเคยไปจ่ายหลายร้าน ปรากฏแม่ค้าขอโอนคืนบอกไม่เอาอันนี้ค่ะ เอาสลิปนะคะ ทุกคนชินแบบนี้ ฉะนั้นคุณเซตได้ว่าเอาแบบที่ลูกค้าส่วนใหญ่เขาชอบนะครับ แต่ทั้งนี้ฮะจะเข้ามารับสินค้าด้วยตัวเองที่ออฟฟิศแบไต๋ AI ก็มาเลย นี่กดให้ลิงก์แผนที่ไว้ แล้วก็พิมพ์ว่าอะไรนะ รับที่ออฟฟิศครับ นี่ ออฟฟิศแบไต๋เปิดบริการ 10 โมงถึง 19 นาฬิกานะ แล้วก็มาถึงแล้วแจ้งพนักงานต้อนรับว่ามารับเสื้อ ขอบคุณมาก ๆ เลย สุดยอดมากๆจบการขายภายในเวลาเท่าไหร่ นี่ดูเวลาคลิปได้เลย ไม่กี่นาที ทั้งหมดนี้ที่ตอบได้ตรงและไวก็เพราะเราได้ใส่ keyword ไว้ใน OneChat.ai นะครับ นี่ แต่ทั้งนี้ถ้าคุณยังไม่รู้ว่า keyword ของคุณคืออะไร ลูกค้าจะพิมพ์คำอะไรเข้ามาไม่มั่นใจเลย ทาง OneChat.ai เขาก็มีบริการคิดแล้วก็ตั้งค่าตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เรามาดูฟังก์ชันและการใช้งาน OneChat.ai กันเลยครับ คุณผู้ชมครับ ขั้นแรกคุณต้องเข้าเว็บก่อน เว็บไซต์ชื่ออะไรล่ะครับ OneChat.ai ไงครับ ชื่อเดียวกันเลย ต้องชมนะครับ คุณวิก CEO เจ้าของนี่เขาคิดมาดี ชื่อผลิตภัณฑ์ก็เท่ากับชื่อเว็บด้วย ฉะนั้นเมื่อคุณพิมพ์ OneChat.ai คุณเจอเว็บหน้าตาแบบนี้ มาถึงปั๊บคุณกดยอมรับก่อนเรื่องเงื่อนไขการใช้งานนะครับ และคุณก็สามารถจะเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Facebook ที่คุณต้องการเข้าไปจัดการเพจของคุณครับ หน้าต่อไปตรงนี้ง่ายครับ คุณก็แค่ลิงก์กับบัญชี Facebook ที่คุณจะใช้ในการควบคุมดูแลเพจนะครับนี่เมื่อกดเข้าไปแล้ว new.onechat.ai หน้าหลังบ้านนะครับของระบบก็จะขึ้นมา คุณผู้ชมดูนะฮะว่าเราสามารถจะเห็นรายงานภาพรวมของเพจ เพจที่เราใช้งานคือเพจนี้ เรื่องของงานขายนี่เราเซตเรื่องการใส่สต็อกสินค้าไว้ยังไงช่วงไลฟ์นะครับดูยอดการสั่งซื้อยังไงแชทบอทนี่คือจุดที่เมื่อกี้นี้เราเพิ่งผ่านกันไปนะครับ คุณมาพิมพ์ได้เลยว่า keyword อะไรใด ๆ ที่คุณจะใส่เอาไว้ตอบลูกค้าบ้าง แล้วก็การตลาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ target group แล้วใช่ไหมผู้ชมเป็นยังไง กลุ่มเป้าหมายเป็นยังไง จะ broadcast ออกไปแบบไหน ผมว่าเขาคิดไว้ค่อนข้างครบนะครับ มุมขวาล่างยังมี Chat with Support Bot OneChat.ai ทำบอทให้คุณไปคุยกับลูกค้า ฉะนั้นถ้าคุณจะถามเขา เขาก็เอาบอทตอบคุณครับ เรามาส่องไฮไลท์ในแต่ละหัวข้อเลยดีกว่าครับ ตรงนี้หลักๆนะครับเป็นการตั้งค่าเพจของเรา ว่าสถานะเพจเป็นแบบไหน เราจะให้ OneChat.ai เนี่ยทำอะไรให้เราบ้าง สามารถจะมาควบคุมจากตรงนี้ได้เลย ไฮไลท์ในส่วนนี้คือการตั้งค่าร้านสำหรับไลฟ์สดนี่ แต่ปุ่มนี้ครับเขาตั้งตามความนิยมที่พ่อค้าแม่ค้าชอบเรียกใช่ไหม เอาเป็นว่าเวลาเราไลฟ์ขายของเนี่ยลูกค้าพิมพ์คำ keyword ของเราเข้ามา แชทจากเพจเราเด้งเข้าไปหาลูกค้าทันทีครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อร้าน เบอร์โทร เลขบัญชี รวมไปถึงการสรุปยอดราคาของสินค้านะครับ ว้าว ซึ่งก็จะเป็นไปอย่างอิสระตามที่เราตั้งค่าไว้เลย ส่วนการตั้งค่าการจัดส่งของเรานะครับ ก็ดีมากๆ เพราะว่าเราสามารถจะไปกรอกข้อมูลร้านค้าเรารอไว้ได้เลย เวลาลูกค้าสั่งซื้อปั๊บและเลือกช่องทางการส่ง จะไปรษณีย์ไทย จะเคอรี่หรือ J&T ทั้งนี้การจับมือร่วมกันของ 3 พันธมิตรนี้กับ OneChat.ai ทำให้เกิดค่าส่งราคาพิเศษด้วย ว้าว ทำไมจะไม่ใช้ล่ะครับ แล้วก็ยังมีส่วนลดกลับมาที่การใช้บริการ OneChat.ai ด้วย นี่ในอนาคตเขาก็ตั้งใจจะดีลให้ครบเลย บริษัทขนส่งทั้งหลายที่มีอยู่ในประเทศไทยครับ ในส่วนของการขายตรงนี้เราดูได้สดๆเลยว่าสต็อกไลฟ์สดของเราเป็นยังไง ฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้ คุณจะเห็นตะกร้าลูกค้าที่เขาสั่งในไลฟ์ว่าแต่ละคนเนี่ยสั่งอะไรเข้ามาบ้าง รวมไปถึงยอดสรุปการสั่งซื้อจากไลฟ์ส่วนระบบชำระเงิน อันนี้ใครที่สนใจอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยชำระเงินผ่าน Facebook ไปเลยเขาเรียกว่า Facebook Pay อันนี้จะง่ายครับ สามารถจะมากดเปิดบริการตรงนี้ได้นะครับ หรือใครคิดว่าลูกค้า old school ชอบแบบเดิม ไปโอนมาแล้วก็ส่งสลิปธนาคารมาแล้วกัน ตรงนี้ก็ไม่ว่ากันครับ แต่ที่ผมอยากให้ทุกคนดูเป็นพิเศษก็คือตรงนี้ฮะสต็อกไลฟ์สดนี่ เราสามารถเซตสินค้าแล้วก็ keyword ในการสั่งจองได้ที่ตรงนี้ เช่นเสื้อยืดแบไต๋สีดำ รหัสสินค้า CF01 จำนวนสต็อกที่เหลืออยู่มีเท่าไหร่เขียนไว้ ราคาสินค้ารวมไปถึงค่าจัดส่ง ซึ่งจำนวนสต็อกตรงนี้นะครับก็มีการคำนวณแบบ real time กันมาเลย ถ้ามีคนพิมพ์ CF เข้ามา เกินจำนวนที่สต็อกมี คนที่มาทีหลังก็จะไม่ได้ข้อความตอบกลับนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับแม้ปุ่มจะชื่อสต็อกไลฟ์สด แต่คุณสามารถใช้กับโพสต์ทั่วไปของคุณด้วย ไม่จำเป็นต้องเป็นไลฟ์อย่างเดียว นี่ กล่าวคือถ้ามีคนพิมพ์คำว่า CF01 หรือ keyword อื่นๆ ตามที่คุณกำหนดไว้ในโพสต์อื่นที่ไม่ใช่ไลฟ์แชทจากเพจจะเด้งไปหาลูกค้า แล้วก็ยังทำงานตลอดเวลาเหมือนแชทบอทเลยครับ คุณผู้ชมผมเปิดไลฟ์อยู่เลย ผมจะทดสอบให้คุณเห็นกันชัดๆนะครับว่าเมื่อคุณค้าออนไลน์ไลฟ์คุยกับลูกค้าอยู่ แล้วจู่ๆลูกค้าเขาอยากสั่งซื้อ โดยปกตินะครับพ่อค้าแม่ค้าก็จะมีศัพท์ใช่ไหมครับก็เรียกว่า CF CF เอาล่ะถ้าใครสนใจนะเสื้อแบไต๋สีดำนะพิมพ์ CF01 มาเลยพ่อแม่พี่น้อง ในอีกจอนึงนะครับผมถือว่าผมเป็นคนดูฮะผมดูอยู่นะในที่ของผมเนี่ยผมพิมพ์ CF เข้าไปเลย CF01 ตามที่พ่อค้าบอกเลยนะครับ พอผมกดพิมพ์ปั๊บวับเดียวฮะคุณผู้ชมดูนะฮะนี่ฮะภาพที่คุณเห็นเนี่ยมันจะ delay กันหน่อยหนึ่งเพราะว่าจากต้นทางไปถึงปลายทางใช่ไหมแต่สิ่งที่ผมได้เร็วมากๆ มาแล้วครับ สุดยอดมากๆ OneChat.ai ส่งแชทบอทส่งมาคุยกับผมผ่าน inbox เลยทั้งนั้นที่ผมคุยไว้ใต้ไลฟ์นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกยืนยันคำสั่งซื้อจากร้านนะแบไต๋ AI เสื้อแบไต๋สีดำถูกนะครับ CF01 นะ100 บาทอ้าวราคาใช่ด้วยนะครับ จัดส่ง 20 บาทโอเครับได้นี่โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะรบกวนส่งสลิปพร้อมแจ้งชื่อเบอร์โทรให้ร้านค้าด้วยจ้า อันนี้คือระบบที่เราเซตไว้ หรือจะเซตให้เป็น Facebook Pay เลยก็ย่อมได้ โอ้โห ปรบมือครับ ผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่อำนวยความสะดวกที่สุดสำหรับคนที่ทำไลฟ์ Facebook นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งคุณไลฟ์แล้วคุณจดจ่ออยู่ จะให้ไปตอบเองยังไงไหวล่ะ มีทีมงานกี่คนก็ไม่ทัน คุณต้องนึกถึงวันที่คุณฮิตนะ ไม่ใช่วันที่คุณขายของแค่ 5 คน 10 คน แต่ถ้าวันหนึ่งมันเกิดจังหวะและเวลามาถึงไปเป็นพันเป็นหมื่นได้ ต้องมี OneChat.ai ครับ กลับมาดูที่หัวใจสำคัญแชทบอทครับ ตรงนี้จะเป็นตัวตั้งค่านะครับในการทดสอบที่ผมเองก็ได้ทำให้คุณผู้ชมเห็นตั้งแต่ต้นคลิป OneChat.ai เขาแบ่งเป็น 3 หัวข้อใหญ่ ๆ เลย คือตอบกลับคอมเมนต์ ระบบตอบแชท ตอบคอมเมนต์แยกโพสต์ โอ้โหทำได้ขนาดนั้น การตอบกลับคอมเมนต์ก็คือการที่ทุกโพสต์ในเพจของเรามีการคอมเมนต์เข้ามา แล้วก็ตรงกับ keyword ที่จะมีการตอบกลับไปโดยอัตโนมัติครับ ซึ่งตรงนี้แตกต่างจากการตอบคอมเมนต์แบบแยกโพสต์ เพราะว่าจะเป็นการเซตการตอบกลับเฉพาะโพสต์นั้นๆ ที่เราระบุไว้ พอเรากดเข้ามาก็เห็นทุกโพสต์ในเพจ และเราก็สามารถไป set keyword เฉพาะโพสต์นั้นๆ ได้เลย ระบบตอบแชทคือการมีคน inbox เข้ามา แล้วตรงกับ keyword ที่เรามี ก็จะตอบกลับไปอัตโนมัติเช่นกัน ซึ่งการตั้งค่าทั้งหมดก็คล้ายกันครับ พอเรากดสร้างคำตอบ ก็จะมีให้เราเซตคำที่เราต้องการ โดยระบบก็จะถามนะครับว่าการตรวจจับคำอยากให้เป็นแบบไหน เช่น ตรงกับคำว่า อันนี้เป๊ะๆ มีคำว่า อันนี้บางคำ หรือมีทุกคำ และก็ยังมีคำไหนก็ได้ โอ้ เซตแบบนี้ได้ครับ เมื่อ set keyword แล้วสามารถจะเซตคำตอบได้ ซึ่งตรงนี้นอกจากข้อความเราใส่เป็นลิงก์เว็บไซต์ หรือเป็นรูปภาพก็ส่งไปให้ได้เลยครับ ส่วนฟังก์ชันการตลาดและ Audience Plus นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมาก เพราะว่าเป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ ที่มีพฤติกรรมคล้ายๆกับลูกค้าเดิมของคุณ ว้าว อันนี้คือการขยายฐานกลุ่มเป้าหมายเลยนะ แต่ได้ความตรง เพราะว่า relate กับลูกค้าเดิมที่มีอยู่ ในการลงลึกในรายละเอียดนี้นะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วย เพราะว่าเป็นการหาลูกค้าใหม่มาให้คุณนั่นเองครับ ก่อนจะไปรู้ราคาค่าใช้บริการกัน รีวิวที่ดีก็ต้องมีข้อสังเกตด้วยกองบรรณาธิการเทคนิคของแบไต๋นะครับ ได้ใช้งาน OneChat.ai อย่างละเอียดทีเดียว แล้วก็มีข้อสังเกตใหญ่ ๆ ไว้ 1 ข้อ โอ้ ฝากถึงทีมงานด้วยนะครับ ปกติแล้วนะครับ เวลาเราใส่สต็อกสินค้า เวลาเราไลฟ์เนี่ย จะมีจำนวนที่แม่นยำเลย ฉะนั้นคนที่ CF เข้ามาทัน ก็ได้ข้อความตอบกลับทันที แต่ทีนี้ครับ ลูกค้าที่เข้ามาไม่ทันของหมดไปแล้ว เขาจะไม่ได้รับข้อความใด ๆ ตอบกลับเลยนะครับ ซึ่งใน sense นี้ก็หมายถึงว่าเขาอาจรู้สึกว่าคุณไม่ตอบแชทก็ได้ เป็นการรอเกอร์รอแบบไม่มีจุดหมาย ฉะนั้นในอนาคตจุดนี้ต้องแก้ครับ น่าจะมีการส่งข้อความอัตโนมัติอีกประเภทหนึ่งที่บอกว่าขออภัยด้วยสินค้าหมดแล้ว หรือรอโอกาสหน้า เดี๋ยวจะมีสินค้ามาใหม่ ก็น่าจะดีไม่น้อยเลยครับ รีวิวดีๆต้องมีราคา ราคาที่ OneChat.ai คิดขึ้นมานะครับ คิดจากพื้นฐานความเป็นสากลเลย นักพัฒนาทีมนี้คือชาวไทยนะครับ แต่ทั้งนี้เขาทำหลากหลายภาษาเพื่อส่งออกโลกนะครับ ทั่วโลกสามารถใช้งาน OneChat.ai ได้ด้วยนะฉะนั้นสนนราคาสำหรับแพ็กเกจแรกธุรกิจขนาดเล็ก ดูแลอยู่ 3 เพจ ก็คิดไปที่ 30 เหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ หรือเทียบเท่าประมาณ 1,000 บาท ธุรกิจขนาดกลาง 10 เพจ ก็เอาไปเลยราคา 100 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3,000 บาทนะครับ ธุรกิจขนาดใหญ่ใช้งานสูงสุด 30 เพจ โอ้โห เอาราคาไปเลยเดือนละ 300 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ 10,000 บาทนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับทาง OneChat.ai ก็มีบริการให้กับท่านที่คิดว่ามีเพจมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ สามารถจะติดต่อตรงเพื่อให้เขาดีไซน์แพ็กเกจที่ตรงกับใจคุณได้เลยทีเดียว นี่คือเครื่องมือที่จะทำให้การค้าออนไลน์ของคุณเปลี่ยนโฉมหน้าไปตลอดกาล คุณจะตอบแชทลูกค้าได้ไวขึ้น ทันใจขึ้น ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น แถมที่สำคัญลดความผิดพลาดต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นทั้งปวงไปเลยนะครับ และยิ่งไปกว่านั้น คุณจะมีเวลาครับในการไปพัฒนาสินค้าและบริการใหม่ๆ ให้ดีขึ้นกว่าเดิม มีเงินแล้วต้องมีเวลาด้วยนะครับ ให้ OneChat.ai ช่วยคุณ